สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าวนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับอีก เจ็ด วันข้างหน้าก็มีหนทางที่จะจ่อเจอพายุฤดูร้อนกันอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นวันที่อะไรเดี๋ยวเราก็จะมาพูดให้ฟังเล่ารายละเอียดต่างๆให้ฟังนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็คือวันนี้ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศที่ต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดรวมถึงให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีการออกพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองครับ เราก็มาดูพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนก็ยังมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ก็จะส่งผลให้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนคือภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปนั่นเองครับ สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ตลอดช่วงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งนั่นเองข้อควรระวังก็ให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพและระวังโรคลมแดดเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดตลอดช่วงส่วนใหญ่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไม่ควรสวมใส่โลหะและหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของท่านไว้ด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุที่ได้มาบอกกันล่วงหน้าว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นกันอีกแล้วนั่นเองครับมาดูสถานการณ์แผ่นดินไหวในช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายน หกหก ตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สองจุดแปด และขนาด สองจุดหนึ่ง มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมาไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดครับและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามขอบคุณมากครับ